ปฏิทินเงินเข้าในอีกไม่กี่วันข้างหน้า ดูวันจ่ายเงินบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ คนละครึ่งปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หรือคนละครึ่งพลัส เงินสงเคราะห์ผู้สูงอายุเดือนตุลาคม สองห้าหกแปด ได้เงินวันไหนบ้าง ไม่ต้องลงทะเบียนเพิ่ม รอรับเงินเยียวยาผู้มีรายได้น้อยได้เลย ถึงวันโอนทันที เช็คที่นี่ใครได้บ้าง ในเดือนตุลาคมนี้นะคะ กลุ่มผู้มีรายได้น้อย ผู้สูงอายุและผู้พิการ เตรียมเฮรับเงินสวัสดิการจากรัฐบาลชุดใหม่ นำโดยนายอนุทินชาญวีรกูลที่เร่งอัดฉีดเม็ดเงินเข้าสู่ระบบเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจทันที ไฮไลท์เด็ดนะคะ อยู่ที่โครงการคนละครึ่งพลัสที่จะเติมเงินให้กลุ่มผู้ถือบัตรคนจนสูงสุดถึง สองพัน บาท พร้อมสรุปตารางโอนเงินบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ และเงินสงเคราะห์ผู้สูงอายุทุกประเด็นที่นี่ กรมบัญชีกลางยืนยันกำหนดการโอนเงินเข้าบัญชีผู้มีสิทธิ์ในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐในวันแรกของเดือนคือวันพุธที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยจะได้รับวงเงินสิทธิ์ต่างๆ เพื่อบรรเทาภาระค่าครองชีพตามปกตินะคะ โดยท่านไม่ต้องลงทะเบียนเพิ่ม เงินค่าซื้อสินค้าอุปโภคบริโภค สามร้อย บาท วงเงินส่วนลดค่าซื้อก๊าซหุงต้ม แปดสิบ บาท วงเงินค่าเดินทางผ่านระบบขนส่งสาธารณะ เจ็ดร้อยห้าสิบ บาท มาตรการบรรเทาภาระค่าไฟ สามร้อยสิบห้า บาท มาตรการบรรเทาภาระค่าน้ำประปา หนึ่งร้อย บาท และวันที่ ยี่สิบ ตุลาผู้พิการได้เงินเพิ่มนะคะ อีก สองร้อย บาท สำหรับความคืบหน้าของโครงการคนละครึ่งพลัสหรือคนละครึ่ง สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รัฐบาลได้ยืนยันการให้ความช่วยเหลือกลุ่มแรกคือกลุ่มผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจำนวน สิบสาม ล้านราย ให้ได้รับความช่วยเหลือพิเศษโดยมีรายละเอียดการรับเงินที่สำคัญต้องทราบคือ กลุ่มเป้าหมายคือผู้ที่มีบัตรคนจนประมาณ สิบสาม ล้านราย วงเงินที่ได้รับกลุ่มนี้ได้รับเงินสวัสดิการเดิมอยู่แล้ว สามร้อย บาท รัฐบาลจะเติมเพิ่มให้อีก หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาท ทำให้ได้รับวงเงินรวมทั้งสิ้น สองพัน บาท รูปแบบการโอนเงิน เงินจำนวนนี้จะได้รับการโอนเงินให้เพียงครั้งเดียวเท่านั้น ระยะเวลาใช้จ่าย สอง เดือน คือพฤศจิกายนและธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบนี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดนะคะที่ทางช่องนำมาอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องได้รับฟังกันค่ะ
และแปด
หากชื่นชอบอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆในทุกๆวัน สำหรับคลิปนี้ทางช่องต้องขอตัวไปก่อนแล้วนะคะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ